ค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ นิทานกฎแห่งกรรมกลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ พร้อมทั้งนำเรื่องราวในผลแห่งกรรมที่ใครหลายคนนะคะรู้แล้วนะคะว่าผลตอบแทนนั้นมันจะรุนแรงเพียงไหนสำหรับผู้ที่เคยทำกรรมเอาไว้ นิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะ จะเป็นกรรมที่ส่งผลทันตาอย่างคาดไม่ถึงเลยจริงๆของคนที่มีความอิจฉาริษยา ส่วนเรื่องราวนะคะจะเป็นการอิจฉาในสิ่งไหนอย่างไรนะคะลองฟังนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้ดูค่ะ ตอนแรก ที่กีขึ้นป้ายหน้าร้านนั้น คนทั้งอำเภอและหมู่บ้านที่กีอยู่ที่นี่ ได้พากันหัวเราะเย้ยหยันกี และยังรวมไปถึงการส่งสายตาให้กับพ่อและแม่ของกีแบบแสดงความเห็นอกเห็นใจด้วยซ้ำ คนต่างพากันคิดว่า สิ่งที่กีกำลังจะทำนั้น มันช่างน่าหัวเราะเสียจังแต่พ่อกับแม่ของกีก็ไม่ได้สนใจสายตาเหล่านั้น ทั้งยังไม่มีทีท่าอะไร ที่จะทำให้กีเสียใจด้วย ก็ลองดูนะลูกของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้ามันไม่ไหว ก็ปิดร้านแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำมันก็เท่านั้นเอง ลูกแม่น่ะ ไม่ได้ขอใครเขากินแล้วก็ไม่ได้ไปรบกวนใครเขาแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนี่นะ แล้วมันก็เป็นงานสุจริตงานที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครเป็นงานบริการที่ทำให้คนมีความสุขสบายใจ งานอย่างนี้สิดีเราจะได้สบายใจไปด้วย ทั้งพ่อและแม่ ให้กำลังใจกี ซึ่งนั่น มันก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอเพราะว่าในโลกนี้ มีพระในบ้านทั้งสองคนนี่แหละ ที่กีทั้งรักแล้วก็เคารพที่สุด ถ้าท่านเข้าใจกี คำคนอื่นอีกกี่หมื่นกี่แสนคำ กีก็ไม่สน จบตั้งปริญญาตรีแทนที่จะหางานหาการดีๆทำที่กรุงเทพ ดันกลับมารับจ้างอาบน้ำให้หมาตัดขนหมามันน่าเสียดายเงินพ่อแม่ที่ส่งไปให้มันเรียนนัก งานอย่างเนี้ยจบป สี่ก็ทำได้ อิจฉาหมาเว้ยมีบัณฑิตเชียวนะมาอาบน้ำให้ คำพูดแว่วๆเหล่านี้ กี่เริ่มได้ยินมาจากพวกลุงป้าน้าอาแล้วก็จากละแวกบ้านใกล้เคียงก่อน แล้วก็เริ่มดังไปเรื่อยจนถึงย่านชุมชนร้านตลาด แต่พอกีเห็นว่าพ่อกับแม่ของตนไม่ได้สนใจคำพูดเหล่านั้น กีก็เลยไม่เอามันมาเป็นอารมณ์ด้วย ตั้งแต่กีตัดสินใจกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ทุบกระปุกเงินออมที่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบจากการทำงานมาเกือบห้าปี เพื่อมาทำร้านเล็กๆ อยู่บริเวณหน้าบ้านของพ่อกับแม่ตนนี้ ก็มีแต่คนแวะมาดู แล้วก็เริ่มเลียบเคียงถามว่ากีจะทำอะไร บ้างก็ว่าคงเปิดร้านกาแฟตามสมัยนิยม หรือไม่ก็ทำร้านเสริมสวย แต่กีก็ยังคงอุบเงียบ บอกแต่ว่าให้รอดูกันไปเถอะ และพอกีขึ้นป้ายเท่านั้นเอง เสียงหัวเราะก็ดังระงมไปทั่ว บุ้งกีบริการรับอาบน้ำ ตัดขนน้องหมาน่ารัก ด้วยราคาเป็นกันเอง ถูกสุขอนามัย ป้ายหน้าร้านกีระบุไว้อย่างนั้น แล้วพอใครไปใครมาได้อ่านเข้า ก็จะทำหน้าตาไม่เชื่อแล้วก็สั่นหัวด้วยความคาดไม่ถึง เพราะกีเคยได้ชื่อว่าเป็นเด็กเรียนเก่ง เรียนดี อนาคตของกีน่าจะไปไกลกว่ามาวุ่นวายกับพวกหมาๆแบบนี้ เสียดายความรู้ เสียดายหน้าตา พ่อแม่ก็ไม่มัวคิดเอาเสียเลย นั่นน่ะ งานขายหน้าตัวเองแท้ๆ ใช่ คิดอะไรไม่เข้าท่า บ้านนอกคอกนาแบบเนี้ย ใครมันจะเสียเงินด้วยเรื่องพิเรนแบบนี้วะ ชาวบ้านได้พากันวิพากษ์วิจารณ์ไป ตั้งแต่กียังไม่ทันได้เปิดร้านอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ แต่พอกีได้ขึ้นป้ายโฆษณาเท่านั้น ก็มีคนอุ้มหมาหน้าตาแปลกๆบ้าง มีคนพรุงพรังเข้าร้านมาบ้าง นั่นมันก็ทำให้กีหน้าบานเป็นจานเชิงเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่ทันได้เปิดกิจการเป็นกิจจลักษณะเลย กีก็เริ่มมีลูกค้าแล้ว แล้วร้านของกีต้องเริ่มให้บริการก่อนที่จะทันได้เปิดร้านด้วยซ้ำ ดูเอาเถิดว่ากิจการของกีเป็นไปด้วยดีขนาดไหน นับตั้งแต่เปิดร้าน ลูกค้าของกีก็พากันอุ้มหมาเข้าร้านของกีเป็นว่าเล่น วันๆกีก็จะวุ่นวายกับงานทั้งวัน นั่นมันทำให้พวกที่เคยออกปากดูถูกเหยียดหยามกีจะต้องพากันหุบปาก แต่ก็ยังมีพวกที่ไม่ยอมแพ้ ที่พากันถล่มด้วยคำพูดร้านกีอย่างไม่ปราณีประสัย มันก็คงเห่อแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละวะ อีกหน่อยก็หมดทาง คนเลี้ยงหมาบ้านเราแบบเว่อร์ๆมันจะมีสักกี่คนกัน แล้วมันจะมีสักกี่เจ้ากัน ที่บ้าทำอะไรแบบนั้นกับหมา ปะโถเอ้ย พวกเล่นเงินกันทั้งนั้น กีก็ไม่ได้สนใจจะฟัง แล้วก็ยังคงทำหน้าที่ของตนต่อไป ร้านของกีไม่เพียงแต่อาบน้ำตัดขนตัดเล็บให้พวกสี่ขาเท่านั้น แต่ยังจำหน่ายของกินของเล่นของใช้สำหรับพวกหมาแมวด้วย และร้านก็ทำท่าว่าจะไปได้ดีทีเดียว เพียงไม่ถึงสามเดือน กีก็ต้องหาคนมาช่วย เพราะทำคนเดียวไม่ทัน ส่วนพวกปากหอยปากปูก็ยังไม่วายค่อนแคะ แต่พวกเขาคงลืมกันไปแล้วว่า ที่นี่เป็นบ้านนอกคอกนาก็จริง แต่บ้านนอกคอกนาสมัยนี้ มันไม่ได้เป็นแบบสมัยก่อนแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าคนมีเงินต่างถิ่นทั้งนั้น ที่ได้พากันหลั่งไหลมาอยู่บ้านนอกคอกนาแบบนี้ คนมีสตางค์เหล่านี้ ถ้าไม่ปักหลักอยู่เลย ก็จะทำบ้านหลังที่สองที่สามไว้ที่นี่ แล้วคนพวกมีอันจะกินเหล่านี้นั่นแหละ มักนิยมเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวกันทั้งนั้น บางคนรักหมารักแมวมากกว่าลูกของตัวเองด้วยซ้ำ และก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าก่อนที่กีจะมาเปิดร้าน ก็ได้ทำการศึกษาลู่ทางเอาไว้เป็นอย่างดีแล้ว แม้จะมีลูกค้าเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งตำบลหรือว่าทั้งอำเภอนี้ มันก็ยังคุ้ม เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นลูกค้าที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะจ่ายไม่อั้น ขอแต่เพียงหมาหรือว่าลูกๆของพวกเขานั้น ได้รับการปฏิบัติอย่างดี กีเองก็รักหมารักแมว ที่คิดมาทำงานนี้ก็เพราะความรักและมีความสุขที่ได้ทำ ดังนั้นต่อให้ใครจะนินทาว่าร้ายร้านของกียังไง กีก็ยังยิ้มได้ เพราะคนนินทาว่าร้ายก็ไม่ใช่ลูกค้าของกีแม้สักคน ในทางตรงกันข้าม พวกลูกค้าของกีต่างนิยมชมชอบ และก็ตกลงปลงใจที่จะเป็นลูกค้าขาประจำของกีแทบทั้งนั้น พี่นะรออยู่ต้องนานแล้วนะ ว่าเมื่อไหร่จะมีร้านแบบนี้เกิดขึ้นที่นี่บ้าง ตอนกีไม่เปิดร้านนะ เดือนหนึ่งๆอ่ะพี่ต้องพาลูกๆนั่งรถเป็นชั่วโมงชั่วโมง พาเด็กๆไปตัดขนอาบน้ำในเมืองโน่น แหมมันน่าสงสารออกนะ น้องๆอ่ะเขาชอบมากเลยค่ะ พอบอกว่าจะไปร้านพี่กีนะ เท่านั้นละบ้งเบ้งบ๊อกแบ๊กกันใหญ่เลย สิ่งนี้เองที่ทำให้กีเป็นสุข การได้ทำงานกับสัตว์เลี้ยงที่ตนเองชื่นชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว มันจึงเท่ากับกีได้กำไรมาหลายต่อ กำไรที่ไม่ได้วัดกันที่มูลค่าของเงินเท่านั้น แต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจด้วย กีเปิดร้านอยู่มาเป็นเจ้าแรกจนมาถึงวันนี้ กีเปิดร้านมาได้เกือบปีครึ่งแล้ว มีผู้ช่วยสองคน และวันๆก็งานล้นมือจนแทบไม่มีเวลาได้หยุดพัก บางวันหรือวันหยุดกีก็จะรับงานข้างนอกด้วย ตามแต่จะมีคนติดต่อมา หรือกีจะต้องออกไปทำงานที่ไกลๆ ซึ่งเจ้าของไม่สะดวกที่จะพาหมามาที่ร้าน หมาป่วยบ้าง หรือเจ้าของป่วยบ้าง กีเต็มใจทำเสมอ ในบรรดาลูกค้าที่กีต้องจัดตารางเพื่อไปตัดขนตัดเล็บให้เหล่านี้ ก็ยังรวมไปถึงหมาของแม่ชีที่วัดบนดอยสูงแห่งหนึ่งด้วย แกเลี้ยงพุดเดิ้ลเอาไว้ถึงห้าตัวด้วยกัน เพื่อความสะดวกกีจะจัดตารางไว้เฉพาะของแม่ชีเอาไว้วันเดียวกัน เดือนเดือนหนึ่ง จึงจะได้ไม่เสียเวลาขึ้นลงเขาหลายครั้ง และเวลาออกนอกพื้นที่แบบนี้ กีมักจะไปเอง มากกว่าให้ผู้ช่วยไป แม่ชีเองก็เช่นกัน แกก็จะเขียนกากบาทไว้บนปฏิทินให้เห็นเด่นชัดเลยว่าเป็นวันนัดกับกี เมื่อทั้งคู่มาเจอกัน ตามประสาคนรักหมาเหมือนกัน ก็จะให้เวลากันเต็มที่ แม่ชีก็จะมาช่วยกีด้วย ปากก็จะพูดคุยกันไปด้วยเรื่องหมาหมาล้วนๆ นับเป็นวันที่เหนื่อย และเป็นวันที่มีความสุขอีกหนึ่งวันของแกเลยทีเดียว ทั้งสองคนมักจะใช้เวลาไปกับหมาพุดเดิ้ลห้าตัวนั้นอย่างมีค่าเสมอ จะมีก็แต่วันนี้แหละ ที่กีมาถึงกุฏิของแม่ชีแล้ว ไม่เจอตัวแก นอกจากเจอป้าคนหนึ่ง ซึ่งแนะนำตัวว่าเป็นญาติห่างๆของแม่ชี แม่ชีแกไม่สบายนะหนู แต่ห่วงเจ้าพวกห้าตัวนี้เหลือเกิน สั่งแล้วสั่งอีกนะ ให้ป้านะมารอเจอหนูกี แล้วก็ช่วยดูไอ้พวกนี้ให้ด้วย อ้าว แล้วแม่ชีแกเป็นอะไรมากไหมจ๊ะ ตอนคุยโทรศัพท์กันเมื่อสัปดาห์ก่อนน่ะ ยังไม่เห็นแกพูดอะไรเลยนะ บอกแต่ว่ามาได้เลยเหมือนเดิม ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกัน คงอยู่ได้อีกไม่นานหรอกนะ ห่วงก็แต่ไอ้พวกนี้แหละ ถ้าแกไม่อยู่แล้วอ่ะ ใครจะมาดูแล กีใจหาย แล้วก็ตกใจที่ได้ยินคำพูดจากป้าคนนี้ เพราะแม่ชีกับเธอต่างเป็นคนรักหมาเหมือนกัน และแกก็เป็นลูกค้าชั้นดีคนหนึ่งของกี แถมยังใจดีมีเมตตา เป็นคนที่กีนับถือศรัทธาอีกคนหนึ่ง ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะป้า โธ่น่าสงสารจริง แล้วแกน่ะจะได้กลับมาที่นี่อีกไหมจ๊ะ ก็ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ วันเนี้ยก็แค่คีโมอีกรอบนึง น้องสาวป้าอีกคนก็ดูแลอยู่ทางโน้นน่ะ เราสองคนก็คงผลัดกันไปมา เนี่ยพี่น้องก็เหลือกันแค่นี้แล้วนะ ก็ได้ดูแลกันไป ทีแรกอ่ะป้าจะขอไปเฝ้าแกทั้งคู่ แต่แกไม่ยอม เพราะว่าเป็นห่วงไอ้พวกนี้นี่แหละ แกรักพวกมันน่ะเหมือนลูกเลยนะ ป้าแกตอบ ขณะที่ช่วยกันจับพุดเดิ้ลตัวแรก ให้กีละเลงแชมพูให้ กี่มองหน้าพวกมันแล้วก็สงสารเข้าไปใหญ่ นี่พวกมันจะรู้ไหมนะว่า คนที่รักพวกมันมากที่สุด กำลังประสบเคราะห์กรรมขนาดหนักอยู่ เนี่ย ถ้าเกิดแกเป็นอะไรไปจริงๆนะ พวกป้าก็คงหมดที่พึ่งไปเหมือนกันทุกวันเนี้ยก็ได้อาศัยแกเราน่ะเหลือกันแค่สามคนนี่แหละ ถ้าจะห่วงก็เหลือแต่หมาที่นี่ ถ้าสิ้นแม่ชีไปแล้วพวกป้าๆไปอีกคนน่ะไอ้พวกนี้มันจะอยู่กันยังไง มันยังไม่ถึงเวลานั้นนี่คะกีว่าป้าอย่าเพิ่งคิดมากเลยนะบางทีพอแม่ชีทำคีโมแล้วอ่ะแกอาจจะหายก็ได้นะคะเรื่องแบบนี้เราต้องเชื่อใจหมอวิทยาการการแพทย์สมัยนี้ก็เก่งนะคะคนเป็นมะเร็งนะเขาหายกันเยอะแยะ ก็พูดเผื่อๆไว้นะ แม่ชีแกก็เกริ่นๆเอาไว้ว่าหนูกีนี่แหละเป็นคนน้ำใจดีมีเมตตา ถ้าเผื่อพวกเราเป็นอะไรไปอ่ะ คงจะต้องฝากพวกห้าตัวนี้ไว้กับหนูเผื่อจะมีใครเขาอยากได้ใจดีมีเมตตาก็ให้หนูน่ะช่วยเลือกคนหน่อย เขากลัวพวกนี้จะไปอยู่กินลำบาก ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะป้าป้าบอกแม่ชีได้เลยนะคะว่าหนูน่ะจะเป็นธุระให้เอง ขอให้ท่านน่ะรีบรักษาตัวให้หายแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีให้แข็งแรงมันก็จะดีกับทุกคนแล้วก็ดีกับเจ้าพวกนี้ด้วยนะคะอย่าท้อ ขอบใจนะหนูแม่ชีน่ะแกดูคนไม่ผิดจริงๆและในเดือนนั้นถัดมานั่นเอง กีก็ได้ข่าวเศร้าของแม่ชี แกสิ้นใจเสียแล้วที่โรงพยาบาล ด้วยโรคมะเร็งตับกีมารู้ก็ต่อเมื่อมีรถปิกอัพคันหนึ่ง แล่นเข้ามาในบ้าน พร้อมกับกรงสุนัขที่มีพุดเดิ้ลถึงห้าตัว พวกมันส่งเสียงกันบ๊อกแบ๊กเต็มรถ ทีแรกกีนึกว่าเป็นของลูกค้าที่จะมาเอาพวกมันมาอาบน้ำตัดขน แต่เมื่อเห็นหน้าป้าคนที่กีเคยไปเจอที่กุฏิของแม่ชี ก็เลยนึกอะไรออกแล้วก็สังหรณ์ใจมาวูบหนึ่ง ซึ่งมันก็จริงเสียด้วย มันเป็นเรื่องที่กีคิดเอาไว้ไม่พลาดเลย ศพของแกนะนะ เราได้ฌาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วที่ในเมืองอ่ะจัดกันอย่างง่ายๆเพราะว่าแกนะสั่งไว้แบบนั้น เสร็จธุระเรื่องอะไรอื่นหมดแล้วอ่ะแกก็ให้เอามาทั้งห้าตัวเนี้ยมาส่งให้หนูแกสั่งให้หนูรับซองนี้ไว้ด้วยนะ แล้วก็ช่วยดูแลจนกว่าจะหาคนที่เหมาะสมให้กับเจ้าพวกนี้ไว้ด้วย ทุกอย่างนะขอให้อยู่ในการพิจารณาของหนูนะแกยกให้หนูจัดการทุกอย่าง กี่รับซองนั้นมาเปิดอย่างงงๆพอเห็นจำนวนธนบัตรในซองนั้นก็ร้องลั่น ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะกี่รับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ เงินสามหมื่นบาทเนี่ยมันก็ไม่เยอะหรอกนะหนู เพราะแม่ชีแกว่าไม่รู้พวกมันน่ะจะอยู่รบกวนหนูไปอีกนานเท่าไหร่ บางทีน่ะอาจจะเป็นสิบสิบปีเพราะไอ้ตัวเล็กสุดนะนะเพิ่งขวบกว่าๆเท่านั้นเองแกน่ะกลัวว่าจะทำให้หนูเดือดร้อน ไม่เดือดร้อนอะไรหรอกค่ะเพราะว่าบ้านกีก็มีบริเวณกว้างขวาง ถ้าแม่ชีต้องการอย่างนั้นจริงๆหนูก็จะเลี้ยงไว้ทั้งหมดเองคงจะไม่ยกให้ใครหรอกค่ะเพราะว่าพวกมันน่ะก็เคยคุ้นกันทั้งห้าตัวหากแยกตัวใดตัวหนึ่งไปอ่ะ มันก็คงจะคิดถึงกัน เพราะที่แม่ชีเขาไม่ได้ยกให้ป้าคนใดคนหนึ่งไป ก็เพราะว่าป้าเองอ่ะก็ไม่แข็งแรงสุขภาพสามวันดีสี่วันไข้ ไม่รู้ว่าจะไปเมื่อไหร่เหมือนกันเกิดเอาพวกมันไปอยู่ด้วยแล้วตายจากไปซะก่อน ก็คงจะหาคนเลี้ยงมันลำบาก เพราะว่าป้าน่ะอยู่ทางใต้โน่นไกลเหลือเกินเอาพวกมันไปด้วยก็คงจะเหมือนเอาพวกมันไปลำบาก แม่ชีอ่ะเขาคงคิดถี่ถ้วนแล้ว ป้าคนที่กียังไม่เคยเจอ รีบบอกเหตุผล ที่แกไม่สามารถจะดูแลหมาพวกนี้ได้ให้กีฟัง ส่วนป้าอีกคนก็ได้ให้เหตุผล ที่กีต้องรับฟังอีกเช่นกัน ส่วนป้าเนี่ยนะ ที่บ้านก็ไม่มีอะไรเลยเช่าห้องเช่าเล็กๆอยู่สองคนกับผัวป้าน่ะ ทีเนี้ยลุงเขาก็เป็นคนไม่ได้เรื่องอย่าว่าแต่หมาเลยนะที่มันไม่รักอ่ะ คนมันก็ยังไม่รักเลยเกิดป้าเอาเจ้าพวกนี้ไปอ่ะมันคงจับฆ่าหมด บาปกรรมก็จะตกอยู่กับป้าเสียนี่เองนะ ทุกวันเนี้ยก็อยู่กินกันลำบากมากอยากจะตายวันตายพรุ่งให้รู้แล้วรู้รอดไปเหมือนกัน ช่วยกันหน่อยนะหนูนะ นึกว่าสงสารพวกมันเถอะ กีได้มองเงินในซอง แล้วก็มองหน้าป้าสองคนสลับกันไปมา มองไปที่พวกหมาห้าตัว ที่นั่งทำหน้าจ๋องๆเพราะว่าถูกเอาไปผูกรวมไว้ในคอกใต้ถุนบ้าน กับหมาตัวอื่นๆที่บางตัวก็รอเจ้าของมารับ บางตัวก็รอคิวให้จับมาอาบน้ำน่าสงสารเหลือเกิน ลำพังแค่พวกมันสูญเสียเจ้าของ มันก็คงเศร้าจะแย่แล้ว และหากถูกแยกกันไปหรือว่าถูกย้ายไปอยู่กับคนที่ไม่รักมัน พวกมันก็คงแย่แน่ๆเอาเป็นว่าหนูจะดูแลพวกมันเองก็แล้วกันนะคะ พวกป้าน่ะไม่ต้องเป็นห่วงถ้าคิดถึงมันหรือได้มาที่นี่เมื่อไหร่อ่ะจะมาเยี่ยมมาดูก็ได้ตลอดนะคะหนูยินดีต้อนรับ หญิงชราทั้งสองคนพากันยิ้มอย่างยินดีเมื่อได้ยินเช่นนั้น แหมขอบใจหนูมากๆนะจ๊ะ ว่าแล้วแม่ชีเขาคงมองคนไว้ไม่ผิดน่ะ ยังไงพวกป้าก็ขอฝากพวกมันไว้ด้วยและถ้ามีโอกาสนะจะมาเยี่ยมพวกมันบ้างสงสารมันเพราะเจ้าของน่ะเขารักเหลือเกินนี่แหละ แล้วหนูอ่ะมีอะไรก็โทรหาป้าทั้งสองได้ตลอดเลยนะ แล้วป้าทั้งสองคนก็ลาจากไป ทิ้งเจ้าหมาห้าตัวที่น่าสงสารนั้นไว้กับกี แต่กีก็เชื่อว่า ตัวเองจะดูแลพวกมันได้อย่างดีและไปตลอดรอดฝั่ง ไม่ใช่เพราะจำนวนเงินสามหมื่นบาทนั่นหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่าพวกมันเป็นหมาต่างหาก คนรักหมาที่ไหนจะทำใจไม่ได้ทั้งนั้น หากเห็นพวกมันถูกทิ้งขว้าง ข่าวการได้เงินสามหมื่นบาทจากแม่ชี กับการได้หมามาเลี้ยงอีกห้าตัวของกีนั้น มันได้กลายเป็นข่าวแพร่ไปทั่วได้อย่างไรก็สุดจะเดาได้ เสียงค่อนแคะลอยตามลมมาว่า กีส้มหล่น อยู่ๆก็ได้เงินมาตั้งสามหมื่นแถมหมาตั้งห้าตัวนั้น ก็เลี้ยงง่ายจะตาย ตัวหรือก็เท่าลูกหมา กินน้อยอึน้อย แถมยังไม่เคยเห็นมันป่วยเป็นอะไรง่ายๆ แค่ถึงเวลาก็เทอาหารให้มันก็จบ ถ้าพวกเขารู้ว่าแม่ชีจะมีเงินได้เยอะขนาดนี้ คงไปขอมาเลี้ยงตั้งนานแล้ว กี่นี่ฉลาดที่รู้วิธีหาเงินกับคนมีเงินได้ง่ายๆ ก็ว่ากันไป ถ้าเขาคิดกันแต่แค่เรื่องเงินแบบนี้ก็ช่างเขาเถอะแม่ ก็นั่นน่ะสิ แม่ก็ว่าแบบนั้นแหละ หมาพวกนี้ไม่ใช่ว่าถึงเวลาเอาอาหารเทให้กิน คิดเช่นนั้นน่ะมันก็เกินไปนะ แม่ล่ะขี้เกียจไปเถียงด้วย แม่ก็อย่าไปเถียงเขาแล้วกันค่ะ พวกที่พูดก็ดีแต่พูด ดูอย่างพวกที่ชอบมาค่อนขอดตอนที่เปิดร้านใหม่ๆสิคะ พูดกันไปสารพัด เขามีปากไว้พูดก็ให้เขาพูดไปเถอะแม่ เราก็อย่าไปฟังก็แล้วกัน แม่นะไม่เป็นไรหรอกนะ กลัวก็แต่กีเท่านั้นแหละจะเสียกำลังใจ โธ่อย่างกีเนี่ยนะแม่ กีไม่เป็นไรหรอกแม่ เสียกำลังใจเนี่ยนะ กีนะรู้ตัวดีว่ากีกำลังทำอะไรอยู่ แม่น่ะสบายใจได้เลยนะจ๊ะ แล้วสองแม่ลูกก็มองหน้ากัน แล้วยิ้มให้กันอย่างเป็นสุข แล้วก็ไม่ได้สนใจคำใครเขาอีก บางคนแค่เดินผ่านร้านกี ก็ทำพูดเอะอะเอตโรว่า อิจฉาหมาเว้ย ได้เงินตั้งสามหมื่น เป็นใครไม่รับเลี้ยงก็โง่แล้ว แต่กีก็ปล่อยให้มันเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านไป ใครจะอิจฉาหมาอิจฉากี หรือว่าเที่ยวไปอิจฉาอะไรก็ปล่อยเขาไป กีรู้หน้าที่ของกีดี และถ้ากีทำสิ่งที่ดีๆ แล้วมันทำให้ใครไม่มีความสุข มันก็เป็นเรื่องเศร้าของเขาเอง ที่อิจฉาได้แม้กระทั่งหมา นั่นเป็นเพราะว่ากีรักพวกมัน ให้ใครมาถามกีสักกี่ครั้ง กีก็ตอบได้แต่ว่ากีรักหมา แม่ชีจะไม่ให้เงินกีสักบาท กีก็จะรับเลี้ยงพวกมันได้อยู่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่า ตัวเองได้เคยไปทำกรรมทำเวรอะไรกันไว้ เหมือนที่แม่ชีเคยทำหรือเปล่า ในตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ แกชอบเล่าเรื่องชีวิตของแกตอนที่แกยังไม่บวชให้กีได้ฟัง แล้วก็เล่าถึงความเป็นมา ที่ว่าทำไมตัวเองถึงต้องมาเลี้ยงหมา แล้วก็รักหมา แล้วก็รักพวกมันมากๆแบบนี้ ทั้งหมดที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะกรรมทั้งนั้นนะ แม่ชีแกเล่าว่า ตอนที่แกกับพวกพี่น้องยังอายุไม่ถึงสิบขวบกันนั้น ซึ่งก็คือสองป้าที่ได้เอาหมามาให้กีเลี้ยงนี่แหละ พ่อของพวกแกเป็นคนขี้เหล้าเมายา ชอบตบตีแม่ของพวกแกเป็นประจำ แกกับพี่สาวทั้งสองคนก็สงสารแม่ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรแม่ได้ พ่อของแม่ชีนะ แกเลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง แกรักของแกมาก ต่อให้เมาแค่ไหน ก็จะมากอดมาจูบแม่หมาตัวนั้น พูดเพราะพูดดีด้วย ก็แต่กับหมาเท่านั้นแหละ แต่ว่ากับลูกกับเมียน่ะ ไม่เคยพูดดีด้วยสักคำ คนแบบนี้สมัยนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เยอะนะคะ นั่นสิ รักหมาไม่รักลูกรักเมียใจดำกันนัก สมัยนั้นน่ะ แม่ชีไม่เคยรักหมาเลยนะ เกลียดมากเลยด้วยซ้ำ ยิ่งหมาของพ่อตัวนั้นก็ยิ่งเกลียด ทีเนี้ย ก็มีวันหนึ่ง แม่ชีก็โดนหมาตัวนั้นกัดเอา เพราะว่ามันน่ะมีลูกอ่อน แม่ชีจะไปแย่งเอามาแกล้งเล่นน่ะ มันก็ห่วงลูก ส่วนแม่ชีอ่ะก็ด้วยความโกรธแล้วก็เกลียด ความอิจฉาที่มีอยู่เดิมแล้ว แม่ชีก็ลากลูกหมานั้นน่ะ ออกมาจากอกแม่ของมันนะ รู้ไหมล่ะ แม่ชีได้เอาลูกหมา โยนเข้ากองไฟไปเลย อุ๊ย แต่แม่ชีน่ะ ก็ไม่ได้มีเจตนา แต่แม่ชีไม่ได้มีเจตนาใช่ไหมคะ ไม่ใช่ แม่ชีตั้งใจเลยละ แม่ชีอ่ะ อยากเห็นภาพมันถูกไฟคลอกตายทั้งแม่ทั้งลูกมานานแล้ว มันเหมือนกับว่ามันอยู่ในความคิดเราตลอดอ่ะ ยิ่งพ่อตีแม่ให้เห็น เราก็จะอิจฉาหมา แม่ชีก็เลยนึกว่าสักวันหนึ่งอ่ะ จะทำกับหมาที่แกรักบ้าง ก็เพิ่งสมใจวันนั้นแหละ พอโยนมันเสร็จนะ ลูกหมามันร้องงีดงีดอยู่ในกองไฟนั่น แม่หมา พอมันเห็นลูกมันดิ้นเร่าๆอยู่ในกองไฟ แม่หมามันก็กระโจนลงไปช่วยลูกมัน ทีเนี้ย ก็เลยเสร็จเลยทั้งแม่ทั้งลูก โธ่แม่ชี ตอนนั้นนะนะ แม่ชียังไม่รู้ดีรู้ชั่ว แม่ชียืนดูด้วยความสะใจมาก พอพวกพี่ๆแม่ชีมาเห็นน่ะ เขาก็โวยวายกันใหญ่ แต่ก็กลัวว่าจะถูกพ่อตีมากกว่าสงสารหมา พวกนั้นน่ะ พยายามจะเข้าไปช่วย แต่ช่วยออกมาได้ไม่นาน มันก็ตายทั้งแม่ทั้งลูกเลย โธ่ กีก็ได้แต่คราง เราไม่รู้เลยว่า ควรจะเสนอความคิดเห็นหรือว่าใส่คำพูดอะไรลงไป ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นนานมาแล้ว จากนั้นไม่นานนะนะ อยู่มาอีกหน่อย พ่อกับแม่ของแม่ชีก็ทะเลาะกัน เพราะว่าพ่อน่ะกินเหล้าหนัก เสียใจที่หมาตายไม่เลิก ยิ่งแกได้เมา แกก็ยิ่งอาละวาดหนัก ทะเลาะกันไปมา พ่อโมโห ก็เลยจุดไฟเผาบ้าน แล้วพ่อก็เมาจนสลบไม่รู้เรื่อง พอไฟไหม้บ้านเราแล้วอะนะ แม่ก็เลยฝ่ากองไฟเข้าไปช่วยพวกเรา แม่อุ้มพวกเราออกมาทีละคนทีละคน จนถึงน้องคนเล็กสุดของเราอะ แม่ก็เอาเขาออกมาไม่ได้ เพราะคงหมดแรงแล้ว ไฟก็เลยคลอกแม่กับน้องชายคนเล็กอยู่ในนั้น โธ่ จริงหรือคะแม่ชี น่าสงสารจังเลย ตอนนั้นเองแหละ ที่แม่ชีนึกถึงแม่หมากับลูกหมาคู่นั้นน่ะ แม่ชีเสียใจมาก พวกเรากลายเป็นลูกกำพร้า ส่วนพ่อพอฟื้นมาได้ก็ไม่ได้สติ แกหายไปเลยหลังจากนั้น แล้วก็ทิ้งพวกเราสามคนไว้กับซากบ้านที่เหลือแต่ตอ แล้วแม่ชีอยู่กันยังไงล่ะคะ ก็มีชาวบ้านเขาสร้างเพิงให้นะ เราก็อยู่กันไปตามประสา บ้านเราอยู่ใกล้วัด ก็ไปขอข้าวพระมากิน เราจึงโตกับวัดเรื่อยมา จนโตพอจะหางานหาการทำได้แล้วอ่ะ แต่แม่ชีก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากบ้านนะ เพราะว่าจิตใจไปผูกพันกับหมาที่วัด แม่ชีรักพวกมันทุกตัว เข้าใจมันทุกอย่าง แม้ได้ทำงานทำการแล้วอ่ะ ก็ยังไปมาหาสู่วัดนั้น แล้วก็ดูแลหมาพวกนั้นจนมันหมดอายุขัยไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า มาจนถึงเจ้าอาวาสองค์เดิมท่านมรณภาพ องค์ใหม่ก็ขึ้นมาแทน ท่านไม่ชอบหมา ก็เลยให้คนมาจัดการกับมันจนหมดวัด แม่ชีเสียใจมาก ทนอยู่ที่นั่นไม่ได้อีกต่อไป ก็เลยซมซานไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่นี่แหละ แม่ชีจึงตัดสินใจบวชที่วัดนี้เอง จากนั้นถึงได้ติดต่อพวกพี่ๆ ซึ่งแต่ละคนก็ไม่มีใครได้ดีกันสักคน หาเช้ากินค่ำกันทั้งนั้น แต่พวกเรายังพูดกันถึงความหลังเสมอ แล้วเมื่อถึงวันนี้ วันที่แม่ชีไม่อยู่บนโลกนี้แล้ว เวลากีนั่งมองพวกเจ้าพุดเดิ้ลห้าตัวของแก กีก็อดนึกถึงบาปกรรมที่แกเคยทำไว้ ตั้งแต่ตอนแกยังเป็นเด็กไม่ได้ แกได้ฆ่าหมาแม่ลูกอ่อน แกก็เสียแม่กับน้องชายคนเล็กไปกับกองเพลิง ชีวิตจะต้องระทมขมขื่นแล้วก็เจ็บป่วยหนัก จนสิ้นใจไปอย่างน่าสงสาร ไม่น่าเชื่อเลยว่า กรรมมันจะมีผลทันตาอย่างคาดไม่ถึงเลยจริงๆ ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าผลกรรมที่แม่ชีได้เคยทำเอาไว้นั้นนะคะ แกก็จะได้รับผลกรรมนั้นเฉกเช่นเดียวกัน
ทำวันนี้ให้ดีแล้ววันหน้าก็จะได้ดี ปัจจุบันที่ฉันมีดีเพราะฉันทำวันก่อนไว้ดี ทำวันนี้ไม่ดีแล้ววันหน้าก็จะไม่ดี ปัจจุบันที่เขาไม่ดีเพราะเขาทำวันก่อนไม่ดี วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันที่ฉันจะต้องทำดี พูดดีเรียนดีเล่นดีเติบโตเมื่อไหร่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ใครทำของไม่ดีฉันไม่จำตัวอย่างไม่ดี ด้วยคนทำคนนั้นไม่ดีเพราะเขาใจต่ำทำสิ่งไม่ดี
ค่ะน้องๆก็ได้รับฟังอุทาหรณ์สอนใจในนิทานกฎแห่งกรรมไปก็หลายเรื่องแล้วนะคะ น้องๆก็จะต้องจำข้อคิดดีๆในนิทานไปใช้กันนะคะทำดีผลดีย่อมตอบแทนแต่ถ้าทำกรรมชั่วล่ะคะ กรรมชั่วนั้นก็จะต้องตอบแทนน้องๆอย่างแน่นอน หลีกเลี่ยงกรรมชั่วแล้วก็หมั่นสร้างกรรมดีกันนะคะ วันนี้เวลาของนิทานกฎแห่งกรรมหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ